สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกห้า เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ แปด นะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด จับคู่ก็ ห้าแปดแปด ห้าห้า เจ็ดเจ็ด ห้า ห้าสี่ สี่ห้า สี่แปด แปดสี่ เจ็ดแปด แปดเจ็ด นะ แปดหนึ่งห้า ห้าแปดสอง สี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่สอง แล้วก็เจ็ดสี่สอง อันนี้มีเบิ้ลนะคะ สี่สี่เจ็ดเจ็ดสอง หนึ่งหนึ่ง เด้อ อาจจะเป็นเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง หรือเจ็ดหนึ่งสี่สี่ เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ นี่มันจะมาลักษณะแบบนี้นี่ ซื้อเอาเด้อ ทำให้ดูแล้วเนาะ